สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็มากันที่เกมโชคลาภแห่งคเนศหรือว่าเกมพระพิฆเนศในค่าย PG นะคะ Ganesha Fortune นะคะ ก็จัดหนักจัดเต็มมาเลยนะ เพราะว่าเราเล่น bet น้อยๆ เอาใจคนทุนน้อยมาสักระยะหนึ่ง รอบที่แล้วเราก็ฝากมาแค่ 50 กว่าบาทนะคะ แล้วก็ได้ประมาณพันนิดๆนะคะ วันนี้ก็ฝากเครดิตเข้ามาเลขสวยๆแบบนี้เลย 888 บาทค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาลองเล่นเกมนี้กันนะ เล่นที่ bet 20 บาทละกันอะ ขอตั้ง auto ไป 80 รอบนะคะ เลข 8 มาแรงมาดีมาสวยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าเกมเป็นยังไงสำหรับวันนี้ ถ้ามันไม่ปังไม่ดีเดี๋ยวจะลองซื้อฟรีเกมให้นะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะ เพราะว่าทุกรอบมามันก็ลุ้นเสี่ยงกันน่าดูเหมือนกัน บางทีพี่บังเขาก็ใจดีเกิน บางทีนางระบำก็มาเต็มแผงนะคะอ่ะแถวสุดท้ายไม่มา ไม่มานะ เขามาหยอกเราเล่นๆนะคะ เดี๋ยวเล่นเล่นไปเรื่อยๆลุ้นฟรีเกมเข้าแล้วกันเนาะ โอ้โห นี่ไงเห็นไหม พอพี่บังจะให้ก็มาอย่างนี้เลยนะคะ แทบจะเป็นเมียพี่บังอยู่แล้ว เล่นทุกวันเลย เล่นพี่บังทุกวันเลยนะคะ โอ้โห ใครมีใครตามเกมนี้บ้างในค่าย PG คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะ อยากให้ทุกคนแบบว่าช่วยกันแบบว่าเม้นนะ เทคนิคดีๆอะไรอย่างนี้ หรือว่าเราพูดผิดอะไรตรงไหนบ้างก็ จัดมาได้เลยนะคะ รับฟังทุกคำคอมเมนต์ของทุกคนนะ โอ้ยวายตรงนี้ต้องมาดิ 10 นะคะ ก็ได้วายมาเต็มๆเลย เอาคูณ 18 ไป โอ้โห 2,440 ปังนะว่าไม่ได้ มาตามเลย เกมพี่บังนะ โชคลาภแห่งคเนศค่ะ เกมฮิตเกมหนึ่งเลย พกเจ้าแม่ scatter มาด้วยนะ เพราะว่า ไม่รู้ว่าจะได้เข้าประมาณนี้หรือเปล่านะคะ ก็ เราก็พกดวงมาล้วนๆเลยเหมือนกันนะ แต่ละรอบเวลามาเล่นนะลุ้นหนักมาก ลุ้นว่าถ้ามันไม่แตกแล้วก็คนดูจะว่ายังไงนะคะอ่ะ 2,463 แต่จริงๆแล้วคงไม่มีใครว่าหรอกเนาะ มันก็มีแตกบ้างไม่แตกบ้างนะคะ อันไหนแตกมากแตกน้อยก็จะพยายามลงนะ พยายามลงให้มากที่สุดนะคะ เงียบไปแล้วอะ เจมาเถอะแถว3อะ คิดว่าจะไม่ได้มาอยู่นะ อุ้ย คิวมาไหมล่ะ คิว อุ้ย ตรงนี้ไหลไปพอดีเลย ได้อีกหนึ่งต่อค่ะ นี่ตัวคูณมาด้วย ได้10 อีกหนึ่งรอบ อ่ะ จบรอบเลยนะคะ 486 บาท ยังเหลืออีก2รอบฟรีลุ้นต่อเลยนะ โอ้โห วายเราดูนะต่อเชื่อมต่ออีกได้อะไรบ้างอะ นี่ไง 10โอ้โห918 บาทเหลืออีก1รอบฟรีค่ะตอนนี้ขึ้นไปที่ 5,100 แล้วนะคะครึ่งหมื่นเรียบร้อยเลยอ่ะอีก1รอบ โอ้โหไม่ได้เพิ่มนะ 4,059 บาทค่ะกับการเข้าฟรีเกม bet 50 บาทตอนโอ้ย bet 20 บาทนะ อ้าวไม่ได้เลยอ่ะขอเก็บไว้ที่ 5,107 บาทละกันเพราะว่าบวกมาเยอะมากๆเลยนะคะเข้ามาแค่888เลข5ตอนนี้ก็กำลังมาสวยนะอ่ะ 5,107 บาทเก็บไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาเล่นใหม่คลิปหน้าวันนี้ถือว่าหน้าเกมดีการเล่นนะคะก็ถือว่าเข้าดีมากๆสำหรับใครที่อยากลองวันนี้นะก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเข้าไปสมัครเองได้เลยฝากถอนไม่มีขั้นต่ำนะคะก็ลิงก์ตรงไปที่หน้าเว็บใหญ่เข้าไปสอบถามแอดมินที่นั่นได้เลยเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ก็ฟันไปที่ 5,000 บาทครึ่งหมื่นเบาๆครั้งหน้าจะจัดหนักจัดเต็มหรือว่าจะเสียเท่าไหร่ก็อย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ